ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มสองทุ่มสามอุ๊สามทุ่มแล้ว ตอนนี้สามทุ่มแล้วนะครับผมก็จะทำการย้ายโรงพยาบาลนะครับผมย้ายจากโรงพยาบาล สมเด็จยุพยุพราชเลิงนกทานะครับผมย้ายไปที่โรงพยาบาลจังหวัดนะครับผมที่ที่อำอำเภอเมืองนะครับผมที่โรงพยาบาลเอ่อโรงพยาบาลรวมแพทย์ยโสธรนะครับผมก็รอรถมารับพี่น้องนะครับผมก็สีย้ายไปพุ่นนะครับคืนนี้นะครับผมกำลังรอรถมารับอยู่ ตอนนี้อาการก็ อาการก็ <coughs> มีไอนะครับผมไอ ไอมีเสมหะแล้วเนี่ยอืมไอมีเสมหะอืมไอมีเสมหะแล้วก็วินหัวปวดหัวนิดหน่อยนะครับอืมย้ายไปห้องเดี่ยวที่โรงพยาบาลรวมแพทย์นะครับผมเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ก็รอติดตามพี่น้อง เบิ่งลูกสาวเจ้าของไลฟ์สดก็ไห้นำลูกพี่น้องข้อยก็ได้ <laughs> ดูลูก ดูลูกอ่า ดูลูกไลฟ์สดกับป้าแจ๋ว นั่งน้ำตาไหลอยู่คิดฮอดลูก คิดถึงลูกป๊าดเกิดมาไม่เคยร้องไห้คิดถึงลูกพี่น้องข้อยได้ไห้คิดฮอดลูกเสยแหมร้องไห้คิดถึงนาริตะเสยแหมพี่น้องคิดดู อืม ก็อ่า คิดฮอดเนาะสูคนมีลูกเนาะเพราะแบบข้อยพี่น้องข้อยแบบว่า แบบว่าบ่เคยห่างลูกไง ถ้าห่างทำงานมันก็เข้าใจอยู่ อันนี้ห่างแบบเป็นโควิดเนาะพี่น้องเนาะ โอ๊ยข้อยก็ไห้ซะมาโลดแหล้วพี่น้องข้อยก็ไห้จักสิไห้จักหัวพี่น้อง <laughs> ไม่ได้ร้องไห้หรอกน้ำตามันไหลว่า เห็นลูกเรามันแบบเออคิดคิดสิโตนลูกจั่งซี้นะคิดสิโตนลูกที่ว่าเราบ่ได้แบบว่าเออวันว่างๆขนาดนี้หรือว่าวันแบบปีใหม่ก็ไม่ได้ฉลองกับลูกนะครับผมวันปีใหม่ก็ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานกลับมาก็ติดโควิดก็บ่ได้ดูแลลูกนะครับผมเราก็รู้สึกบ่ดีเราก็รู้สึกสงสารลูกที่ว่าสงสารลูกว่าเออเนี่ยปีใหม่ก็ยังไม่ได้อยู่กับลูก แถมยังกลับมาว่าจะมาฉลฉลองปีใหม่กับลูกก็ยังมาติดโควิดอีกนะครับผมซึ่งก็สงสารลูกอยู่ก็ก็เชื่ออะไรนะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็โทรหาเพิ่นอยู่อืมแต่ว่าอยากเปิดดูเปิดดูก็คิดฮอดคิดฮอดอยากกอดลูก อยากกอดอยากหอมลูก อยากเล่นอยากหยอกลูกหั้นบ่มาแล้วสิให้บ่นะครับผมก็ย้านลูกลืมแหมแบบว่ามันก็ครึ่งเดือนพู้นเนาะบัดไปฮอดบัดสิว่าอั่นบ่ให้เราอุ้มอีกซี้นะสั่วสิได้อุ้มก็สั่วสิสิ้นสั่วสิลึงเราก็บักโดนแล้วบัดนี้ กลับไปนี่สั่วสิลึงเพราะว่าก็ไปอยู่โรงบาลก็สิไปอยู่ อยู่โรงบาลก็ ครึ่งเดือนพู้นเนาะ ครึ่งเดือนพู้นเนาะ สิบสี่ สิบห้าวันพู้นเนาะ ครึ่งเดือนก็สิ กลับไปก็ย้านลูกลืมเนาะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็เป็นธรรมดาล่ะพี่น้อง แล้วก็เซาดอกบ่ได้คิดหยังหลาย อืม บ่ได้เป็นหยังดอกบ่ได้เป็นมะเร็งจ้าเป็นโควิด โควิดเดี๋ยวก็เซาแต่ว่าก็ญ้อนว่าคิดฮอดลูกคิดฮอดนั่นนี่นู่นก็คิดนำแพรวพราวอยู่ เหมือนผลตรวจก็บ่ทันออกอยู่ ผลตรวจแพรวพราวยังไม่ออกเลยเนี่ยคิดคิดนำอยู่เพราะว่าได้ยินข่าวว่าแพรวพราวก็ไข้ขึ้นสูง แพรวพราวก็เป็นไข้ปวดหัว อยู่บ้านก็ได้ พี่เอก็เป็นไข้ปวดหัว อ้าวบัดนี้เอ้าอยู่ในเรือนหลังเดียวกันน่ะข้อยว่าโอ้ยรอดบ่น้อข้อยว่ารอดบ่น้อบ่สิได้นำก้นกันมาบ่น้อข้อยว่านะพี่น้อง อืม รอดบ่น้อรอดบ่น้อข้อยว่า เอ้าบ่เป็นหยังดอก สู้กันไป เดี๋ยวรอรถโรงพยาบาลมารับพี่น้อง เก็บของแล้วตอนนี้ก็ ตอนนี้เริ่มเก็บของแล้ว ตอนนี้ก็เก็บของแล้วพี่น้อง เก็บของ เก็บกระเป๋า เก็บกระเป๋าแล้ว อืม เก็บกระเป๋า เพราะว่าตอนนี้คือ ผลตรวจสรุปแล้วทางโรงพยาบาลเลิงนกทา เพิ่นก็สรุปว่าเป็นโควิดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมก็ก็ต้องย้ายข้อยก็เลยสิย้ายข้อยก็เลยสิย้ายไปอยู่โรงพยาบาลพู้นพี่น้องข้อยก็เลยเลือกไปพู้นพี่น้องนะครับผม ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลสมเด็จยุพราชเลิงนกทาด้วยนะครับผมที่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมต้องขอขอบคุณด้วยก็เดินทางต่ออีกชั่วโมงหนึ่งอืม อีกชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง <coughs> อีกชั่วโมงหนึ่งอืม อีกชั่วโมงหนึ่ง จากนี้ไปโรงพยาบาลอีก อีกโรงพยาบาลหนึ่งอะอีกชั่วโมงหนึ่งพี่น้องพาไปเบิ่งบรรยากาศระเบียงก่อนก่อนสิไป ไปมา ไปหน้ามาหลัง วิวตลาดในตลาด ตลาดเลิงนกทาพี่น้อง ก่อนจะไปหน้ามาหลังนะครับผมก่อนจะย้ายไปโรงพยาบาลพุ่นนะครับ อืม โอเคเดี๋ยวเรารอรถพยาบาลก่อนจ้า เหตุการณ์นะครับผมการเจ็บป่วยนะครับผมผมกับวิภัยพี่น้อง ซึ่งผมก็ไม่เคยเจ็บป่วยแบบนี้นะครับผมไม่เคยเจ็บป่วยแบบนี้ แล้วก็ผมมาอยู่ที่จังหวัดยโสธรผมกับบ่มีญาติพี่น้องนะครับผมกับก็มีแต่แพรวพราวมีนิลุยนะครับผมมีแพรวพราวมีนิลุย มีพลต้อมนะครับกับ ที่ค่อยถามข่าวถามข่าวนะครับผมก็ก็เห็นส่ำนี้มีส่ำนี้พี่น้องข้อยก็มีส่ำนี้ล่ะ อืมพี่น้องข้อยก็บ่อยู่อุดรเบิดเนาะข้อยก็มาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนพี่น้อง มาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ ไม่มีใครจริงๆ มีแต่แพรวพราวแล้วก็มีแฟนคลับทุกคนนะครับผมที่ให้กำลังใจคุณพ่อนะครับผมมีแฟนคลับแฟนเพลงนะครับกับ มีแฟนคลับแฟนเพลง แล้วก็ เอฟ ซี ใน YouTube ในเพจทุกหม้องนั่นล่ะเพิ่นโทรมาให้กำลังใจส่งนั้นส่งนี้มาให้คุณพ่อก็ก็ดีใจหลายพี่น้องก็ดีใจหลายอยู่อืมก็ก็ก็เหตุการณ์ที่ก็เฮ็ดให้เรารู้ว่า ทำให้เรารู้ว่าเราต้องดูแลตัวเองนะครับผมรักครอบครัวนะพี่น้อง ก็ขอบคุณบ่าวนอนนาด้วยนะครับผมที่อ่ามาส่งอาหารแม่จูนมาส่งอาหารบ่าวนอนนามาส่งอาหารแทนแพรวพราวแล้วก็ เอฟ ซี ฝากของมาให้นะครับผมก็มีแต่ เอฟ ซี เนี่ยแหละเป็นห่วงเป็นใยเราพี่น้องอืมก็ส่ำที่พี่น้องเห็นนั่นล่ะ <laughs> เนาะจักสิว่าจั่งใดข้อยก็ได้ เอาส่ำได้ส่ำเห็นนั่นล่ะอืมผู้หลักผู้ใหญ่ก็ป้าปูโทรมาหาอยู่ป้าปูก็โทรมาถามข่าวคุณแม่ คุณแม่ก็โทรมาถามข่าวอยู่นะครับป้าปูก็คิดนำอยู่นอนบ่หลับเบิดคืนป้าปูก็นอนบ่หลับเบิดคืนเป็นห่วงย้านมันลงปอดมันหยังก็รอผลปอดผลหยังอ่าก็บอกเพิ่นอยู่ว่าบ่ต้องห่วงดอกป้าปูมันบ่ได้มีหยังดอกอืมรักษากันไป เอฟ ซี ก็เม้นต์มาเยอะอยู่ว่าคุณพ่ออ่อนแอบ้างนะคะ ไม่ต้องทำตัวแบบตลกขบขันตลอด เอฟ ซี ก็รู้จักนิสัยข้อยดีเนาะว่า คุณพ่อแบบเป็นคนที่แบบว่า ภายในจะดูอ่อนแอขนาดไหน แต่ว่าเวลาเราสื่อผ่านกล้องไปแล้วแบบ มันก็สิ คือข้อยเป็นคนที่แบบว่า ถ้าสื่อผ่านกล้องแล้วแบบเป็นคนที่แบบต้องสนุกสนานเฮฮามีความสุขพี่น้อง ถ้าเกิดออกกล้องแล้วข้อยบ่มักเศร้าบ่มักไห้คันบ่แม่นเรื่องเศร้าข้อยบ่เศร้าเดะคือจั่งข้อยป่วยนี่ข้อยบ่มีเศร้าเลยข้อยบ่ได้เศร้าบ่หยังเลยข้อยก็พยายามที่จะ entertain ให้พี่น้องเบิ่งข้อยยังมีความสุขข้อยป่วยข้อยบ่สบายข้อยก็ข้อยก็สิกั้นไว้อั่นข้อยอ่อนแอข้อยสิเก็บไว้ข้างในข้อยสิสิอ่อนแอสิถูกไผทำร้ายหรือสิถูกก็ช่างข้อยสิเข้มแข็งตลอดข้อยสิคิดว่าตัวเราก็ต้องช่วยเราตัวเราเอง ใครจะกลั่นแกล้งใครจะรังแกใครจะอะไรเราก็อยู่ในใจเราเราเข้มแข็งเจ้าของไว้บ่มีไผมาช่วยเราได้อืมบะหน้ากากเราสวมไว้เรายิ้มไว้แต่ภายในอาจจะอ่อนแอก็บ่เป็นหยังขอแต่ว่า เอฟ ซี แบบมีความสุขแล้วก็สิ่งไหนไม่ดีเราก็ไม่ต้องรับไว้พี่น้องแต่ เอฟ ซี ที่ดูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะรู้จะติดตามจะรู้ว่าผมเป็นคนยังไงถ้าติดตามผมมาตั้งแต่สมัยไหนจะรู้ว่าผมเป็นยังไงก็ผมก็เป็นเหมือนเดิมตลอดผมพูดเหมือนเดิมผมคือเหมือนเดิมทุกอย่างเพิ่มเติมก็คือมีลูกมีครอบครัวก็แค่นั้นนะครับผมเออแล้วก็แค่นั้นทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้าใจพ่อแล้วก็ให้กำลังใจพ่อทุกสิ่งทุกอย่าง ช่วงนี้คุณพ่อเจอหลายอย่างมากนะครับผมเจอทั้งปัญหาก็เข้ามานะครับผมก็คือโรคภัยก็ยังเข้ามาอีกนะครับผมแต่คุณพ่อก็ไม่เคยย่อท้อนะ ไม่เคยย่อท้อต่อความลำบากนะครับผมเพราะว่าลำบากคนนี้ก็ลำบากมาแล้วจ้ะนะครับผมลำบากคนนี้ก็ลำบากมาแล้วแค่นี้จิบจิบรถสิบล้อชนก็ ไม่บุ้มขูดอย่างเดียวไม่บุ้ม <laughs> นะครับผมก็เอาไว้เจอกัน เดี๋ยวถ้าให้เบิ่งอีกตอนขึ้นรถไปขั้นที่สองพี่น้อง ตอนใหญ่โรงพยาบาลพี่น้องม่วนกุ๊บจ้า